ธนบัตร หนึ่งร้อย บาทแบบสิบสอง ธนบัตร หนึ่งร้อย บาทแบบสิบสอง นั้นนะครับ เป็นธนบัตรที่ เป็นธนบัตรหมุนเวียนนะครับที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยเพื่อมุ่งเน้นในการเทิดพระเกียรตินะครับพระเกียรติคุณของสมเด็จพระ บูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้านะครับที่ได้ รับการถวายพระราชสมัญญาภิไธยมหาราชนะครับจึงได้เชิญ พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับของพระมหากษัตริย์ที่ได้รับการเทิดพระเกียรติดังกล่าวนะครับมาเป็นภาพประธานด้านหลัง นั่นเอง ในวันนี้นะครับธนบัตรที่จะพูดถึงคือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับแบบ สิบสองนะครับ โดยภาพประธานด้านหน้านะครับของธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบสอง คือภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับทรงเครื่องแบบจอมทัพ นะครับและก็ด้านหลัง นะครับเดี๋ยวผมพลิกด้านหลังให้ดู ด้านหลังนะครับจะเป็นพระบรมฉายาสา โทษทีครับจะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับณอนุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ขนาดของธนบัตรใบนี้นะครับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบสิบสองมีขนาดแปด คูณ สิบห้าจุดสี่ เซนติเมตรนะครับประกาศออกใช้นะครับลงวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับวันออกใช้นะครับวันที่ หก เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ดเช่นกันนะครับ ธนบัตรใบนี้นะครับด้านหน้าของธนบัตรเบื้องขวานะครับจะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับ ทรงเครื่องแบบจอมทัพพิมพ์ด้วยสีเลือดหมูนะครับด้านซ้ายจะประกอบด้วยลวดลายสีแดงสีม่วงและสีเหลืองนะครับด้านขวาประกอบด้วยลายประดิษฐ์สีส้มสีเอ่อสีแดงสีส้มสีฟ้านะครับบริเวณใกล้ริมขวาสุดจะมีคำว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับเรียงเป็นแถบโค้งพิมพ์สลับสีนะครับและตรงแนวตั้งนะครับขวาสุดด้านข้างนะครับจะเป็นลายกรอบนะครับพิมพ์ด้วยสีเลือดหมู ใต้พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับจะมีหมวดอักษรและเลขหมายไทยนะครับสีดำอยู่บนลายเส้นสีน้ำตาลนะครับ มุมบนด้านขวานะครับเราจะเห็นตัวเลขนะครับบอกราคาเป็นเลขไทยนะครับสีเลือดหมู ขวาสุดมุมล่างนะครับจะมีเลขบอกราคาเช่นกันนะครับเป็นเลขอาหรับิก นะครับ สีเลือดหมูและสีแสด เบื้องซ้ายมุมบนนะครับจะมีรูปพระครุฑพ่านะครับสีม่วงนะครับและสีส้มอยู่ในลายประดิษฐ์วงกลมสลับสีนะครับถัดเข้ามามีหมวดอักษรโรมันนะครับและเลขหมายอาหรับิกสีดำ นะครับ ทับอยู่บนลายเส้นนะครับสีแดงสลับสีม่วงนะครับและสีเหลืองนะครับ ตรงบริเวณจะมีคำว่าข้อความนะครับคำว่ารัฐบาลไทยนะครับเรียงเป็นแถบโค้งพิมพ์สลับสี ใต้รูปพระครุฑพ่านะครับลงมาจะมีลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งอยู่ภายใต้พื้นสีชมพูอ่อนนะครับล้อมด้านซ้ายนะครับด้วยลายกรอบสีเลือดหมูนะครับเป็นแนวตั้งจากขอบลงมานะครับด้านล่างโดยตลอดใต้ลายน้ำจะมีเลขบอกราคาเป็นเลขไทยนะครับสีเลือดหมูอยู่ในกรอบนะครับลายเส้นสีแสด ถัดเข้ามาตอนกลางนะครับมีเลขบอกราคาเป็นเลขอาหรับิกสีแดงนะครับอยู่ ในลายประดิษฐ์รูปวงกลมสลับสี ตอนกลางเบื้องบนด้านบนนะครับจะมีคำว่ารัฐบาลไทยนะครับ ถัดลงมาจะมีข้อความว่าธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ถัดลงมาจะมีข้อความใหญ่ๆนะครับว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นการระบุ ราคาหน้าธนบัตรนะครับถัดลงมาเป็น ข้อความว่าเป็นข้อความว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับพิมพ์ด้วยสีเลือดหมูนะครับ เรียงลดหลั่นลงมาตามลำดับนะครับแล้วก็มีรายชื่อของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับและ ของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกำกับอยู่เหนือตำแหน่งเป็นสีดำนะครับ เป็นลายเส้นนะครับลายเส้นนะครับ พิมพ์อาหรับิกบอกราคาสีแดงนะครับอันนี้คือเรียกว่าด้านหน้านะครับของธนบัตร หนึ่งร้อยบาท แบบสิบสองนะครับ ถ้าเราพลิกไปด้านหลังนะครับตอนกลางจะมีภาพพระบรม พระบรมรูปนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับจำลองจากพระบรมราชานุสาวรีย์ ที่ตำบลดอนเจดีย์นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพิมพ์ด้วยสีเลือดหมูนะครับอยู่กลางลายประดิษฐ์สีรูปวงกลมนะครับสีแดงและสีฟ้าสลับกัน และมีคำว่าสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะครับพอจุดสองจุดนะครับสองพัน เก้าสิบแปดถึงสองพันหนึ่งร้อย สี่สิบแปดนะครับพิมพ์ด้วยสีเลือดหมู เรียงลดหลั่นมาทางเบื้องขวาของภาพนะครับ มุมบนนะครับเบื้องซ้ายของธนบัตรนะครับจะมีเลขบอกราคาเป็น เลขไทยนะครับสีแดงใต้ลงมานะครับเป็นลายเส้นสีแดงและสีฟ้าสลับกันนะครับมุมล่างเบื้องซ้ายมีเลขบอกราคาเป็นเลขอาราบิกสีเลือดหมูนะครับอยู่บนลายเส้นสลับสีนะครับมุมบนเบื้องขวามีรูปพระครุฑพ่าห์สีแดงอยู่บนวงกลมลายประดิษฐ์สลับสีนะครับถัดลงมาจะเป็นลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ ต่อมานะครับจะมีเลขบอกราคาเป็นสีเลขไทยนะครับสีแดงและสีแสดนะครับลายการทั้งนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงล้อมรอบด้วยลายกรอบนะครับสีเลือดหมูสีแสด และสีเขียวอมเหลืองนะครับ โอเคนี่คือข้อมูลนะครับของธนบัตร 100 บาทแบบ สิบสอง นะครับเวลาเราสังเกตว่าธนบัตรไหนเป็นธนบัตร ของจริงของแท้ของปลอมนะครับก็ให้สังเกตจากรายละเอียดทั้งหมดนะครับรายละเอียดทั้งหมดที่ผมได้กล่าวไว้นะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะพูดถึงรายละเอียดนะครับที่ปรากฏบนธนบัตรนะครับโดยอ้างอิงข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดนะครับจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับเว็บธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยสามารถศึกษาได้ที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจะมีข้อมูลครบถ้วนนะแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมจากของแท้ของจริงบ้างนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรนะครับซึ่ง มีแบบมีปัจจุบันเนี่ยมีมาทั้งหมดเป็นแบบที่สิบหกแล้วนะครับสำหรับธนบัตรหมุนเวียนนะครับ ซึ่งแต่ละธนบัตรก็จะมีเรื่องราวนะครับความเป็นมาของลายเส้นรายละเอียดแล้วก็มีรูปแบบนะครับของการ ที่จะป้องกันการปลอมแปลงจากธนบัตรปลอมนะครับเข้ามาแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ผ่าน กาลเวลานะครับลวดลายที่เรียกว่ารังสรรค์นะครับให้งดงาม อยู่ในธนบัตรนะครับและแต่ละธนบัตรแต่ละใบนั้นก็จะมีความหมายนะครับมีความหมายของธนบัตรใบนั้นซ่อนเร้นอยู่ในนั้นนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ ชื่นชอบนะครับและอยากติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยก็สามารถที่ติดตามได้ที่ช่อง NG-Review นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยก็ ผมก็จะมาแนะนำนะครับแต่ไม่มีการจัดจำหน่ายใดๆทั้งสิ้นต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับและก็ส่วนการรับจัด รับนะครับซื้อซื้อมาเพื่อสะสมนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่แต่ช่องนี้ให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับธนบัตรไทยอย่างเดียวเท่านั้นจะไม่มีการจัดจำหน่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับบอกไว้ในคลิปนี้เลยเวลาใครมาดู นะครับใครจะมาดูเนี่ย แต่ถ้าใครจะมาโพสต์ขายเนี่ยก็ต้องระวังมิจฉาชีพกันให้ดีนะครับโดยเฉพาะการโพสต์เรื่องเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์หรือที่ ที่อยู่นะครับ นะแต่ สามารถที่จะไปติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับของสะสมนี้ได้นะครับที่ Bank Talks นะครับ นะครับ banknote Bank Bank Talk นะครับที่ Facebook Bank Talk ซึ่งจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับสามารถไปกดไลค์นะครับแล้วก็ติดตาม ชมได้นะถ้าเกิด ว่าในผมอยากจะหาธนบัตรแบบไหนเพื่อเก็บมาสะสมเนี่ย ผมอาจจะโพสต์บอกว่าต้องการรับซื้อนะครับธนบัตรแบบนี้ของแท้หรือยังไงนะครับส่วน นะครับนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะอันนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรไทยของเรานั่นเองนะครับโอเคใครสงสัยก็สามารถโพสต์ใต้คลิปนะหรือใครที่อยากจะเอาธนบัตรท่านมีธนบัตรนะครับท่านไม่รู้ว่าของจริงของปลอมหรือธนบัตรแบบไหนสามารถที่จะถ่ายภาพนะครับแค่ถ่ายภาพไม่ต้องส่งมาถ่ายภาพปุ๊บและส่งมาที่ Facebook ได้เลยเดี๋ยวจะบอกให้ว่าเป็นธนบัตรแบบไหนหรือยังไงนะครับนี่คือเรื่องราวของธนบัตรไทยนะครับโอเค